สวัสดีวันนี้วันจันทร์และเป็นวันดี เป็นวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ แต่ช่างมันเถอะเป็นวันดีก็เพราะว่าอากาศมันดีมาก แต่ผมจะไม่ไปไหนนะวันนี้ ผมจะชิลสักวันหนึ่ง พักผ่อนสักวันหนึ่ง แต่คำว่าไม่ไปของผมนี่คือ จะไปที่จิมก่อน เฮ้ยแต่ผมผมเฮ้ย รถผมเป็นอะไรไม่รู้วะ ต้องใช้กุญแจด้วยวะเดี๋ยวนี้แต่ไงก็แล้วแต่ เยอะ ร้อน ผมมีความคิดว่าอย่างงี้ ผมมีความคิดว่าวันนี้ เป็นวันดี ผมจะไปซื้อของนะครับ เข้าบ้านซื้อ ของเข้าบ้าน ก็เลยคิดว่า มันคงจะเป็นการดีอย่างยิ่ง ถ้าเกิดได้ไปซื้อของ ผมคิดว่าจะไปซื้อเป็น snack นะครับ ที่มีปริมาณโปรตีน หาซื้อแหล่งของโปรตีน เป็นอาหารจริงๆ ตามท้องตลาดทั่วไป งงไหมผมไม่งงอะนะ ที่หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่ไม่ค่อย ที่บางคนอาจจะมองข้ามหรือบางคนกำลังมองหาอยู่ อ่า ที่ไม่ได้เป็นแบบว่าเนื้ออะไรธรรมดาที่เคยทำไปเนาะประมาณนั้นแล้วกัน ตอนนี้มันบ่าย ผมก็ทำธุระเรื่องคอมสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายก่อน แล้วเสร็จจากนั้น ก็จะไป ซื้อของ แล้วก็เรา ไปพร้อมๆกันแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยวันนี้ หมดแรงจริงอยู่ครบทุกคนวิชเปียนาอยู่ตรงนั้นอดัมโรส อาร์ตมุสด็อกกิน แบดเล่ซัม เห็นไหม รถจอดกันพรึบ มื้อวันจันทร์ ผมมาตอน จำไม่ได้ว่าบ่ายหนึ่งเปล่าวะ แต่ริชเปียนาเพิ่งเขาเพิ่งมาโรสเข้ามาก่อนผมทุกครั้งเลยนะ แล้วเสร็จหลังผมตลอด คือแบบ train hard มากผม ผมยอม ต้องบอกว่ายอมเลยจริงๆ แล้วก็ต้องบอกว่าก็สงสัยเลยว่าทำไมถึง big ได้ขนาดนั้น เย้เดี๋ยวผมไปซื้อของกินละ นะ เหนื่อยจริงๆว่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จอห์นส์นะครับ จอห์นส์เป็นร้านขายของทั่วๆไป ซึ่งมันก็เหมาะ ที่เรามาที่นี่เพราะมันไม่ได้มีของให้เลือกหลายๆอย่างนะ อย่างเวย์โปรตีนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่ามันมีอะไร น่าสนใจบ้าง มามาน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ของผมมีนี่ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู แต่ก่อนอื่น ผมต้องทำการรับประทานสิ่งนี้ก่อน บี ซี เอ เอ อันนี้เป็น L-leucine จะเยอะกว่าปกติ อย่างที่รู้กันอยู่ L-leucine สำคัญที่สุด แล้วต่อมาคือ creatine ผมจะกินด้วยกัน แล้วก็ L-arginine พอดีผมใส่เข้าไปด้วยกันตรงนี้ ผมรอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม หลังจากออกกำลังกายเสร็จ อย่างที่เคยบอกไปเนาะ หลังออกกำลังกายเสร็จร่างกายมีการปล่อย growth hormone growth hormone รู้อยู่แล้วว่าดียังไง fat ทำให้ร่างกาย burn ได้ดีพอสมควรแล้ว growth hormone ก็อย่างที่รู้กันอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่ดีเขาคงไม่ฉีดเข้าร่างกาย ถูกไหมครับ ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่ง แต่ว่ามันแล้วแต่คนต้องใช้ความรู้สึกตัวเอง ดูนะ บางทีก็ สี่สิบห้านาที สี่สิบนาที ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ลองดูอาการให้แบบว่าร่างกายว่า cool down แป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็จากนั้นค่อย จากนั้น จากนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ทำให้ทำยังไงก็ได้ให้อินซูลินของเราทำงานได้ปุ๊บ อันนี้คือหมายถึงว่าออกกำลังกายด้วยอะไรที่มันหนักๆนะครับผม อย่างเช่น weight อย่างเช่นวิ่งแบบ sprint มาหรือถ้าเกิดออกกำลังกายธรรมดาไม่ต้องไปทำอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เรื่องอินซูลินมัน สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ควรที่จะบอกว่าไปเพิ่มมันโดยการกินคาร์โบไฮเดรตแบบว่าทั้งวันเลยนะ อินซูลินมีผลดี ผลดีที่สุดคือตอนที่หลังออกกำลังกายเสร็จแล้วมันเป็นฮอร์โมนเพศหนึ่งเหมือนกัน แต่ไงแล้วแต่ เดี๋ยวมันจะยาวเรื่องนี้วันนี้พูดอีกเรื่องหนึ่ง โอเคมา อย่างแรกไก่ผมผมไม่ต้องพูดอะไรเรื่องไก่เคยพูดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไก่อย่างที่เห็น ถ้าเป็นอกไก่เลยจริงๆเนี่ยราคามันแพงบอกว่าเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยถ้าเทียบกับอันนี้ อันนี้อาจจะมีไขมันเข้ามาบ้างเห็นไหมครับ แต่ว่าโอเค เพราะว่าเอ้ยถ้าเกิดมีตังโอเค จะตามนั้นจะเอาอกไก่หรือจะเอาอะไรก็ตามที่แพงๆก็ตามแต่ละกัน แต่ว่าผมเอาเอ่อทางด้านน่องไก่มาด้วย ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรผิดเลยมันมันจะมีไขมันแทรกเข้ามา แล้วไงวะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราดูแคลอรี่ที่รับแต่ละวัน เรากินอาหารได้หลากหลายพอสมควรแบบไม่ต้องกินอาหารให้น่าเบื่อขนาดนั้น ยังไงแล้วแต่ผมผมไม่พูดเรื่องนี้อ่า Apple ก็ Apple อ่า sweet potato ผมคงไม่ต้องพูดตรงนี้เหมือนกัน มาตอนนี้เราเหลือ เราเหลือ เราเหลือ เราเหลืออันนี้เอ้ยไอ้ไก่นี้ ไก่นี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูด เราเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยเจ็ด เจ็ดอย่างมาสองอย่างแรกที่คนอาจจะมองข้าม คือข้าว ข้าวนะครับผม ข้าวจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีโปรตีนนะเห็นไหม ถึงอาจจะไม่มากแล้วก็ไม่ใช่ complete protein เหมือนกับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่ complete protein เหมือนกันแต่มีนะครับ ตามผลไม้ตามบรอกโคลี ผักต่างๆ พวกสิ่งนี้มีโปรตีนแต่ไม่ใช่ complete ในโปรตีนมี มีอะมิโนข้างในหลายๆชนิด เข้าใจไหมครับ ซึ่งบางอย่างมันก็จะมีมากบางอย่างก็จะไม่มีมีน้อย แต่ว่าในเนื้อในอย่างเช่นเวย์จะมีเป็น complete protein แต่ว่าถ้าเกิดเรามาผสมผสานกัน เอาทั้งผักเอาทั้งข้าวเอาทั้งถั่วเข้ามา มันจะเป็นมันจะเป็นโปรตีนเป็น complete protein ที่ที่ดี เป็น แหล่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้าม โอเคนะ อ่าอันนี้เป็น jasmine rice พูดจริงนะ ผม อยู่ไทย ผมไม่ได้กิน jasmine rice เลย ข้าวหอมมะลิ อยู่บ้านผมซื้อข้าวมาจากลาวหรือไงสักอย่างนี่แหละ ถูกกว่า ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดกิน jasmine rice จะรู้สึกยังไง อาจจะรู้สึกดีก็ได้ เป็นคือเป็นครั้งแรกหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ผ่านพรุ่งนี้ไปก่อน มาอย่างต่อมาถั่วทุกชนิด ถั่วทุกชนิดเลยนะ มีโปรตีนหมด มีมีถั่วอ่า peanut butter ผมว่าน่าจะเห็นแล้ว ผมไม่ได้ซื้อมา ผม อ่านี่คุณโฮเซ่ก็มีแบบนี้นะครับ คือแบบนี้เขา มันไม่ใช่แค่ peanut butter เพียวๆ เขาใส่น้ำตาลใส่อะไรแบบว่า สารอะไรหลายๆอย่างเห็นไหมมีเกลือทำให้มันคงสภาพนี้ได้ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชียร์แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าอารมณ์แบบว่าอยากจะกินอะไรเป็น snack เนาะก็โอเค แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแคลอรี่เยอะมากเห็นไหมแค่ two tablespoons หนึ่งร้อยเก้าสิบแคลแต่ว่า ให้โปรตีน ที่ดี ที่เยอะพอสมควรเนาะแล้วเรื่องของถั่วถ้าเกิดใคร ชอบถั่วก็โอเค แต่ผมผมก็ชอบนะ ถั่วจริงๆแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องที่ว่าเอ่อมันมีแก๊สในกระเพาะมาก ผมไม่ชอบอารมณ์นั้นเลยว่ะ กินถั่วแล้วจะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ที่อ่าพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผมคือ มันจะมี lentils อะไรก็โอเคอ่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น kidney นะ ผมไม่รู้ว่าไทยเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ถั่วที่มันเป็นเหมือนกับไต ผมไม่รู้ว่าเรียกถั่วแดงเปล่า อ๋อ black bean นะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามีเห็นไหมเนี่ย โปรตีน เก้า แคลอรี่ เจ็ดสิบ แต่ว่าอาจจะมีไฟเบอร์ เอ้ย อาจจะมีไฟเบอร์มีแน่นอน อาจจะมีคาร์โบไฮเดรตเข้ามาเยอะหน่อย หมายถึงว่าถ้าจะกินแทนข้าวสวยก็ ก็จะโอเค ได้เลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกข้าวสวย ถ้าเป็นข้าวขาวนะถ้าเป็นข้าวข้าวขาว จะทำให้อินซูลินเราทำงานได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในการที่แบบว่า ออกกำลังกายเสร็จแล้วจะกินข้าวเนาะสับปะรดก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะ เป็นผลไม้ชิ้นหนึ่งที่ทำให้อินซูลินเราทำงานได้ดี ก็ลองเลือกดูดูดีแล้วกัน ไม่ใช่ว่า น้ำตาลมันจะอะไรที่มันหวานมากอะไรที่มันแบบว่าผลไม้ที่มันเขาเรียกว่า high glycemic มันจะไม่ดีเสมอไปมันมันมีข้อดีเหมือนกันแต่เราต้องรู้เวลากินให้มันถูกต้องนะครับผมเพราะว่าอินซูลินก็เป็นฮอร์โมนที่น่าสนใจเหมือนกัน ผมผ่านนี้ไปนะอ่าอันนี้คือ the best ผมผมไม่รู้ว่าอ่าที่นี่จะมีด้วยนะครับผมโปรตีนหกนะครับผม แต่ว่าอาจจะแบบว่าโอเค สี่สิบแปด กรัมได้โปรตีน หก อาจจะไม่เยอะมากแต่น่าสนใจมากๆ กินแล้วแบบว่าทำให้รู้สึกเราอิ่มง่ายด้วย แล้วรู้สึกว่าคุกง่ายด้วยนะพวกนี้ แล้วอ่าโอ๊ตตัวนี้ เดี๋ยวนะ ขอบอกไงดีวะ อย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นไปดูร้านเมื่อกี้ ถ้าเกิดจะแบบว่า feel ว่าอยากจะกิน snack มันจะมีซีเรียลที่มันเป็น อ่าแบบว่า high protein นะครับผม แต่ถ้าเกิดเทียบ ถ้าเกิดเทียบจริงๆแล้ว เฮ้ย แบตจะหมดทำไงดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมพูดเร็วๆถ้าเกิดเทียบจริงๆแล้ว อ่า กินอันนี้เป็นซีเรียลจะดีกว่า หมายถึงว่ามันคงกินสดๆไม่ได้ แต่อันนู้นอาจจะกินแบบว่ากินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลยได้ แต่อันนู้นมันจะมีผสมพวกถั่วพวกอะไรเยอะเลยฮะ มันเลยทำให้มีบอกว่ามีโปรตีนเยอะ แต่ตัวนี้คือ pure ไม่มีอะไรผสมคือแค่โอ๊ตแต่ว่าดูนี่ โปรตีน ห้ากรัม น่าสนใจที่สุดถึงที่สุดในโลกหมายถึงว่าถ้าเกิดแบบว่าอารมณ์แบบว่า หิวไม่อยากกินเนื้อ อยากจะกินอะไรแบบว่าเบาๆ อ่า เพราะอันนี้ก็มีไฟเบอร์เยอะเหมือนกัน ผมไม่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะ แบบว่าข้าวอาจจะคลุกนานไปหน่อย อันนี้อันนี้มันเร็วอ่ะพอเข้าใจเนาะ มันใช้ความ มันใช้มันอิ่มได้ คือมันคือการกินอาหารของเรามันก็ต้องแล้วแต่ว่าโอเค อารมณ์นั้นคืออยากกินอะไร ก็ลองคิดดูโอ้โอ้ถ้าเกิดกินแล้วมันทำให้เรารู้สึกอิ่ม ก็ดีเหมือนกัน แต่ของบางอย่างที่แบบ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป มันไม่อิ่มมันไม่รู้สึกว่าอิ่ม อันนั้นคือมันจะอาจจะไม่ไม่ใช่เหตุผลที่ดีเท่าไหร่นะครับ ในการเอาอาหารเข้ามากิน เพราะว่ากินอาหารมันก็ต้องควรที่จะแบบว่ารู้สึกว่ากินแล้วเรารู้สึก โอเค อิ่ม แล้วก็สบายไม่อยากจะกินอะไรต่อ เพราะว่าปัญหาก็คือเรา ไม่หยุดกินไม่ได้ นั่นคือปัญหาที่ทำให้เราอ้วนนั่นเอง โอเค ไงก็แล้วแต่ต่อมาเหลือสองอย่างสุดท้ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนฐานแป๊บนึงมา อันนี้น่าสนใจที่สุด อ่า อันนี้ถ้าซื้อซื้อเป็นศูนย์นะครับผมแล้วก็เห็นไหมศูนย์ fat โปรตีนยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะเนี่ยหนึ่งครับ อาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าครึ่งหนึ่งมันก็อาจจะประมาณสิบกว่า แต่ก็น่าสนใจมากๆ แต่อันนี้มันจะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะพอสมควร ในในส่วนของกรีกโยเกิร์ตจะมี อ่าเคซีนนะครับเข้ามาซึ่งซึ่งทำให้มัน ย่อยช้านะครับ มันย่อยช้ามันมันมันย่อยไปอีกนานประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อกรีกโยเกิร์ตหมายถึงว่าถ้าเกิดจะซื้อโยเกิร์ตให้ซื้อกรีกโยเกิร์ตเพราะว่าเห็นอย่างที่เห็นเนาะอ่าไอตัวนั้นอ่า โปรตีน มันมีตัวอื่นๆ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรวะผมน่าจะเรียกว่าโยเกิร์ตธรรมดามั้งเห็นแบบที่ผมหยิบมาตอนแรกไปเป็น Indian style อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งโปรตีนตรงนั้นให้แค่สิบสามหรือไงสักอย่าง ซึ่งแคลอรี่ได้ประมาณกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อโยเกิร์ตถ้าเกิดจะกินโยเกิร์ตให้ซื้อเป็นกรีกโยเกิร์ตเท่านั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ใช่ แต่ต้องระวังหมายถึงว่าอย่างตัวผมเอง ผมเป็นคนแพ้นมแต่ไม่แพ้มาก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะกินนมทั้งแก้วใหญ่อย่างเงี้ย เข้าห้องน้ำทันที แต่ถ้าเกิดว่าโยเกิร์ตก็เหมือนกันนะครับผมโยเกิร์ตก็เหมือนกันชีสก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดได้รับในปริมาณที่ไม่เยอะมาก ก็เป็นอะไรน่าสนใจเพราะเออไม่ใช่ หมายถึงว่าน่าเป็นอะไรน่าสนใจที่เกิดคุณไม่ แพ้ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แต่ถ้าเกิดอย่างผมอย่างเงี้ย กินทีหนึ่งอาจจะกินได้ไม่เยอะ ก็ ก็ต้องแล้วแต่ลองเลือกดูแล้วกัน ถ้าเกิดใครแพ้อะไรก็ไม่ควรซื้ออย่างนมผมผมไม่กินนมมานานแล้วเนาะอ่าอย่างสุดท้าย สุดท้ายทีหนึ่ง อันนี้คือชีส นั่นเอง บางคนอาจจะงง แต่อย่าลืมนะครับผมว่าเวย์มันมันเป็นผลที่ได้มาจากชีส คือนมเขาเอาไป ทำชีส น้ำที่ออกมาที่เหลือนั่นคือเวย์ถูกไหมครับ ชีสมีโปรตีนเยอะมาก มาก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 เลยจริงๆ มาดูนี่ โปรตีนเจ็ด เห็นไหม อันนี้แค่ ยี่สิบแปด กรัมนะ เห็นปะ คาร์โบไฮเดรต ศูนย์ fat โปรตีนกับ fat คุณพระคุณเจ้า สวยงามที่สุดในโลก อ่า มันมีแบบว่าที่เขาทำเป็น ในถุงแบบเหมือนกับเอาไว้โรย ใน หน้าพิซซ่าอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนั้นก็โอเคนะ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน ผม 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 ตอนผมกินชีส ผม ผมก็ไม่ค่อยได้กินหรอก แต่ว่าถ้าเกิดจะกิน ผมจะกินแบบว่าไม่เอาไปผ่านความร้อน เอ่อ เพราะอย่างที่รู้อะไรที่มันผ่านความร้อน เอ่อ ข้อดีของมันหายไป ผมจะกินค่อนข้างแบบว่า เอ่อ อาหารมาแล้วก็ชีสโรยแล้วก็กินไปเลย เอ่อ เพราะฉะนั้นผมเลยซื้ออันนี้ อันนี้เป็นแบบว่าวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า คือวัวในปัจจุบันเนี้ย แล้วก็อย่างไก่อย่างอะไรที่อยู่ในโรงงาน มัน มันเลี้ยงด้วย หลายๆอย่างที่มันทำให้ส่งผล ให้โตให้มันโตเร็วอะซึ่งมันเป็นผลที่ไม่ค่อยดีกับร่างกายของเราเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะแพงหน่อยนะ แบบนี้ที่วัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า แต่ว่า ประโยชน์ของมันนะคือที่สุดของที่สุดแล้ว อย่างที่เราสังเกตเห็นได้ ส่วนของผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ จะเป็นสีเหลืองๆหน่อย เหมือนกับไข่ไก่อะถ้ากัดถ้าไข่ไก่เลี้ยงด้วยออร์แกนิกด้วยด้วยเอ่อ อาหารไก่ที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะ ไข่ของมันจะออกมาเป็นแบบสีสวยมาก ไม่เหมือนแบบว่า ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้อธิบายสีของมันยังไง แต่ว่าคุณค่าของสารอาหาร แล้วก็ พวกฮอร์โมนที่เขาใส่ลงไปอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องระวังพอสมควร แต่ว่าการที่จะเลือกอะไรแบบนั้น ราคามันก็สูงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็ ผมไม่ได้บอกว่ากินยังไงไม่ได้นะครับผม เพราะว่า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เนาะ อย่างไก่พวกนี้บีแบบออร์แกนิกจะโคตรแพงอ่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เว้ย แต่ว่า เราก็ทำได้ดีที่สุดได้ประมาณนี้ แล้วก็ทำให้ร่างกาย เราก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหารให้ดีพอสมควร อะไรที่พอที่จะ ทำให้ดีได้ ซื้อของให้ดีได้ก็ซื้อของให้ดี อะไรที่พอยากหน่อย ต้องรบกวนเงินเรามากหน่อยก็ ก็กินให้มันน้อยหน่อย เนาะ อะไรประมาณนั้นก็แล้วกัน เดี๋ยวผมก็คงจะ enjoy this meal แล้วแหละ ผมคงต้องคุกด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ ใน ตู้เย็นของผมมัน จะหมดแล้ว อ๋อ ผมมีนี่ด้วยว่ะ ที่ผมทำไว้เผื่อไว้ แป๊บนึง อันนี้คือ blue cheese เห็นไหมครับ ผมชอบมากเลย อร่อยมากเลย แต่คือก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าในชีสมันมี fat เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินชีส ไม่ต้องกินครับ ไม่เป็นไร โปรตีนมีมาจากหลายแหล่งมากๆ นะ ผักอย่างเงี้ยมีโปรตีนนะ ไม่ถึงกับเยอะมาก แต่เฮ้ย มันก็คือโปรตีน เพราะฉะนั้น ให้ลองคิดดูว่าคนที่เป็นแบบวีแกนนะ ที่คนที่เขาไม่กินเนื้อ แล้วเขา build muscle ได้ ทำไมเขาถึงทำได้ เราไม่ได้ต้องการโปรตีนเยอะขนาดนั้นนะครับยังไงก็ตามแต่รับอาหารรับโปรตีนรับคาร์โบไฮเดรตรับ fat ทุกอย่างให้ ได้หลายๆแหล่งแล้วก็เป็นแหล่งที่ดีเนาะผมพูดยาวไปมากเลยว่ะแต่ว่าพยายามจะให้ข้อมูลทุกๆคนเนาะให้ทุกๆคน เอาไปใช้ใน ความชอบความถนัดความที่เป็นชีวิตของทุกคนเป็น นั่นแหละผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ แต่ว่าก็ประมาณนั้น เออ อย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้ มีแค่นี้ว่ะ <laughs> นี้มีแค่นี้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ คงจะไปทำอะไรสักอย่างที่น่าสนใจโอเคผมว่าแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปโชคดีทุกคนเจอกันวันพรุ่งนี้บาย
Give it one more chance. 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 More chance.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 